สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่โกยครับกับ สิบหก อี ซี ชุดใหญ่นะครับ ต้องขอบคุณน้องโน้ตก่อนเลยครับ ที่ส่งไม้พี่โกยเปิดนะครับ ทั้งหมดครับ สิบ ชุดครับ ไม่ต้องเสียเวลาครับ อย่างละ สามสิบ ใบครับ แล้วก็ ท็อปร้อยอีก สิบ ใบครับ สิบ ชุดจาก MiTH.Note ครับ ไปขอรัวๆนะ เจ็ดจุดสี่ สิบเอ็ดจุดเก้า ถือว่ามานะ ห้า เอ็ม สิบชุดประมาณ แปดพัน บาทครับ สี่จุดเจ็ด ห้าจุดสี่ สี่จุดเจ็ด ห้า เอ็ม ใช่ไหม ไม่ใช่เบรกก่อน ห้าจุดห้า พอเบรกปุ๊บไปเหมือนเดิม ใช่เหรอวะ เฮ้ย เออ เออ สิบบวก สิบบวกก็พอละ เจ็ด สี่จุด เจ็ดจุดเจ็ด เบรกก่อน สี่จุดสาม เออ กองเต้ อ่ะ จบยัง จบนะ มาแล้วนะ อีบาแล้วตามหามานาน วาดี้ก็มา เอาบ้าก็มา เอาเดี๋ยวมา ไปคุ้มเว้ย เบลมาแล้วพี่ อีสมันนะครับ เฮ้ย ในที่สุดก็ได้แล้วครับ อีบาครับ เก้าสิบสี่จุดห้า ครับ โอ้โห ถือว่าเอาเรื่องนะ อันนี้ท็อปร้อยนะ สามร้อยแล้วใช่ไหม โอเค ต่อไปครับ ท็อปห้าสิบครับ ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ เพราะว่ามันเปิดค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะต้องสู่สายตาประชาชนแน่นอนครับ สิบกล่องนะครับ จาก MiTH.Note โอ้โห มาถึงก็สวยเลยครับ สิบหกจุดแปด เจ็ดจุดหก นี่ไง ยี่สิบหก ก็มานะครับ เอาเด้กองเต้นี่เยอะนะ ดีบาร่าครับ ฮาเมสครับ เมสซี่ครับ สิบแปด ครับ สิบสาม ครับ กิสมันครับ ได้อยู่ ถ้าบวก สิบ กว่า M ก็โอเคแล้ว แต่ว่าห้ามต่ำกว่า สิบ เอ็ม แล้วกัน เจ็ดจุดสอง มันเบรกก่อนนะครับ นี่ไง เนม่าครับ กูตินโญ่ครับ หกจุดเก้า นอยเออร์ นะครับ เดเกอา เจ็ดจุดเก้าครับคอสตาครับ อะไรวะ เอ้ย เหมือนเดิม เออคุณนาเกโล จุดสี่ หกจุดหนึ่ง อะไรวะเนี่ย เออมาแล้วอิบบาเลนโดครบแล้วครบแล้ว พ็อกบ้าซัวเรสแกเรตเบลมาแล้วเคยเปิดให้น้องได้ไปแล้วนะครับ ปีเก้ครับ
Take me
มูลเลอร์ครับ เอา เว้ย
away from home.
เออ เท่าไหร่แล้ววะ
Show me all the places I've never known.
ตัวท้ายเท่าไหร่ ใครวะตัวท้ายอะ
The night.
ตัวท้ายเมื่อกี้คือใครปาเยอะปาเยแปดจุดเจ็ด แปดจุดเจ็ด
These broken dreams in flight.
ปาเย พี่
And we'll
พูดด้วยโอเค หกร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ด เอ็ม แล้วนะตอนนี้นะครับ สิบจุดห้า สิบเอ็ดจุดสาม สิบเก้าจุดสาม เอ็กไอ ว่ะ สิบสามจุดสี่ เจ็ดจุดเจ็ดก็มา สี่สิบแปดจุดสี่ ห้าจุดหก ห้าจุดแปด หกจุดหนึ่ง เก้าจุดสอง เนี่ยมันห้าสิบองค์ห้าสิบเอ็มอะไรกันเนี่ย อ่ะสามสิบใบสุดท้ายครับ ขอเบลตัวหนึ่งแล้วกันนะเบลสักสองตัว นี่ไงมาถึงก็เลวาน สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ สมอลลิงครับ สามสิบสี่จุดเจ็ด ครับ มาวะ เลวานอีก สามสิบเอ็ด เอาเรื่องนะ อาเมส เจ็ดจุดเก้า มาได้ยังไงนะครับ สิบหกจุดแปด ครับ บูสเกต สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ กองเต้นะ <laughs> ก็ดูว่าของดี แปดจุดสอง ยี่สิบสี่ เอาบ้า แปดจุดสี่ คงต้องรู้แล้วล่ะ
Here,
สิบสาม กิสมัน สิบเอ็ดจุดเก้า
free,
อีกแล้ว กองเต้มาอีกแล้ว เจ็ดจุดเจ็ด
bound only by frozen
ปาโต้ แปดจุดสอง ปาเย่นี่มาบ่อยๆ
lost
สิบห้าจุดหก ยี่สิบสองจุดเจ็ด
time, racing all these broken dreams tonight, and we'll fly.
แม่หนีไม่พ้นจริงๆว่ะ นะครับ
We'll fly.
เนม่า ยี่สิบสามจุดสอง มาเที่ยว ยี่สิบหกจุดสี่ โมดิต สิบสามจุดหนึ่ง ฮอกบ้า ห้าสิบหกจุดเก้า เอาว่ะ ลามอส สิบห้าจุดหก มุลเลอร์ ยี่สิบห้าจุดสอง เลวานมาอีก สามสิบเอ็ด เอาบ้า ยี่สิบสี่ เอาเว้ย ช่วงนี้กำลังสวย อีบามาอีกหนึ่งตัว เก้าสิบสี่จุดห้า เอาเรื่อง ลิสมันครับ สิบสาม ครับ ลาสคอต้า กรีซมัน เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ จอร์ดี้อัลบ้า คอร์ดี้อัลบ้านะนะครับ ยี่สิบสี่ ครับ เท่าไหร่วะ แทนรวมหน่อยดิ อะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวคืออะไร ตั้งแต่กรีซมันหลังอิบา ดักลาสคอต้า เจ็ดจุดเก้า แล้วก็กรีซมัน สิบสาม แล้วก็ เจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบสี่ พันหกเลยเหรอ ทำไม ทำไมเลยวะ เอาอีกแล้ว แล้วตั้งแต่เราคำนวณราคาผมได้พันสี่ อ้าว บางคนบอกได้พันหก บางคนได้พันสี่ คืออะไรวะ อ่ะก็ตามราคานี้กันประมาณ พันสี่สามสิบสาม เอ็ม แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณน้องโน้ตมากๆครับ ขอบคุณ user ทุกคนนะครับ แล้วก็จะเห่าทำมะเขือนะครับ อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆ